ครับคาร์ไบรท์โปรดักต์นะครับรีวิวสวยๆอีกคันหนึ่งนะครับ อันนี้เดี๋ยวผม เอ่อ ถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับเป็น Honda City นะครับโฉมนี้ สองพันยี่สิบสอง นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับมาทำหุ้มเบาะแบบสวม แต่งานสวมตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับนี่ ตัดใหม่ตรงรุ่นจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ของเดิมอยู่อย่างเดิมวันหนึ่งไม่ใช้ถอดของเดิมออกนะครับ ถอดของใหม่ออกที่สวมไปของเดิมก็ยังอยู่เช่นเดิมนะครับเราสวมทำไมสวมเพื่อรักษาเบาะเดิมไว้แต่การสวมสมัย ใหม่เนี่ยนะครับ ดูผิวเผินนี่ดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นตัวสวมดูนี่ครับ นี่คืองานสวมแต่งานตัดใหม่ตรงรุ่น City นะครับใครใช้รุ่นนี้อยู่นะฮะดูได้เลยนะครับ สวมทับของเดิมนะครับนี่ทำปูพื้นแล้วก็ทำหุ้มเบาะให้ดูใกล้ๆนะครับคันนี้สีดำเย็บด้วยด้ายสีครีมนะฮะสีครีมก็คือแบบนี้นะฮะด้ายสีครีมนะ ด้ายเหนียวเหนียวทนทนด้านหน้านี่เป็นหนังลามิเนตนะครับลามิเนตคือการ ประกบนะฮะประกบสามชั้นนะครับมีหนังแล้วก็มีฟองน้ำแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดนะครับนี่ผ้าทีคอร์ดอยู่ด้านหลังนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่นี่คืองานหนังสามชั้นลามิเนตนะครับนี่อย่างนี้นะฮะ ผ้าทีคอร์ดเหนียวเหนียวทนทนนะครับนี่งานคือตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับเราสามารถที่จะพับเบาะได้เหมือนเดิมหมดทุกอย่างนะครับด้านหลังเราก็ปิดเต็มลงไปนี่นะฮะปิดพรมเลยนะครับนี่ก็สามารถพับลงไปนะฮะนี่เห็นไหมครับ เนี่ยพับงานได้ทั้งสองส่วนนะครับ นะเพราะเราเราเราตัดงานได้แยกลงไปนะครับฝั่งนี้ก็ได้ นะครับเดี๋ยวผมให้ดูชัดเจนคืออย่างนี้ นี่ให้ช่างพับให้ดูนะครับนี่ เสร็จแล้วก็กลับคืนอย่างเดิมนะเดี๋ยวผมเท้าแขนกลางก็เหมือนกันนะครับเราเจาะนะครับปกติสวมปุ๊บแล้วก็เจาะนะฮะที่เท้าแขนนะฮะสามารถใช้งานได้ปกตินะครับพับเก็บก็ได้เหมือนเดิมนะครับนี่คืองานสวมนะตรงนี้เราก็ออกแบบเป็นที่ดึงนะฮะให้ทำงานสะดวกนะครับอย่างนี้ นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน นี่ครับนี่คือด้านหน้านะฮะด้านคนขับนะครับ ไล่ตั้งแต่หัวหมอนเลยดูการเก็บงานนะครับหัวหมอนนะแล้วก็ตัว นั่งตัวพิงแล้วก็เดี๋ยวถ่ายลงไปให้ดูถึงตัวนั่งนะครับ ให้ดูฝีเข็มดูตะเข็บในการเย็บนะครับงานออกแบบตรงรุ่นนะฮะสวมนะครับนี่คือสวมนะครับไม่ใช่แบบยึดติดนะ สวมลักษณะอย่างนี้นะฮะเราใช้หนังลามิเนตเนี่ยสามารถอยู่ได้หลายปีนะครับทำไมอยู่ได้หลายปีเพราะด้วยหนังลามิเนตสามชั้นแบบนี้นะครับนี่ครับหนังหนาหนึ่งมิลเต็มประกอบฟองน้ำห้ามิลแล้วก็มีผ้าทีคอร์ดนะฮะอย่างนี้เขาเรียกว่าเกรดพรีเมียมนะครับถ้าคนไม่เข้าใจนะอ่า ใช้คำว่าเกรดพรีเมียมก็ใช้ก็ก็พูดตามกันมาหมดแต่ถ้างานจริงๆคือต้องเป็นแบบนี้นะทั้งหมดสามชั้นแบบนี้นะครับมันจะไม่ยุ่ยง่ายเหมือนทั่วๆไปนะเหนียวเหนียวทนทนเห็นไหมครับในปลายเล็บผมขูดนี่นะครับมันจะไม่ ยุ่ยเป็นขุยเห็นไหมครับนี่อย่างนี้เหนียวทนส่วนนี้คือส่วนของหน้าสัมผัสทั้งหมดเลยนะครับหน้าสัมผัสเนี่ยไม่ว่าด้านหน้าหรือว่าเป็นด้านหลังนะครับนี่ งานสวมตัดใหม่ตรงรุ่นคันนี้มาพร้อมกับปูพื้น นี่ให้ดูปูพื้นนะครับปูพื้นนี่นะฮะให้ดูนี่อย่างนี้ครับ หนังเกรดเดียวกับตัวทำเบาะเลยนะครับนี่ปลายเล็บผมเนี่ยนะฮะนี่คือตัวเหนียวเหนียวเหนียวทนทนนะฮะเกรดเดียวกับตัวทำเบาะเลยฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงนะครับน้ำไม่ซึมผ่านเพราะข้างล่างมี เอ็กซ์ พี อี ตัวนี้เสริมเส้นใยเนี่ยครับใยเหนียวเหนียวนี่นะฮะใยไวนิลถอดมาล้างได้นะครับตัวนี้นะครับถอดออกมาเนี่ยนะครับ นี่นะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งโน้นหรือฝั่งนี้ถอดออกมาล้างได้นะครับ นี่ถอดมาเคาะทำความสะอาดนะครับ นี่นะฮะเหนียวเหนียวเส้นทนทนทนนะครับงานเกรด A ต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ชอบสีไหนมาที่ร้านนี่มาเลือกสีกันรอรับกันได้เลยร้านอยู่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านะครับเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานตัดเย็บกันอยู่ที่นี่นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็งานเกรด A นะเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ นะครับหรือทาง ไลน์ แอดมีแอดนำหน้า ซี เอ อาร์ เก้าเก้า มีแอดนำหน้านะครับ ซี เอ อาร์ เก้าเก้า ใครใช้รถนะครับรุ่นนี้อยู่นะฮะ เขาเรียกว่าตัวไม่ว่าจะเป็นตัว อาร์ เอส นะครับหรือว่าตัวสี่ประตูนะครับนี่คันนี้ห้าประตูนะฮะ City นะครับ ก็ สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ไลน์ แอดนะครับมีแอดนำหน้า ซี เอ อาร์ เก้าเก้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ